สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ มาพบกับโฟก เค อาร์ Smart Car ครับ และสุดพิเศษครับวันนี้มาพบกับ TOYOTA Yaris ครับ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ได้เป็นตัว เอ ที ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาเข้มสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ และสุดพิเศษครับสำหรับคลิปนี้ครับผม เรามีส่วนลดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านครับ ถึง สี่หมื่น บาทด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเท่าไหร่ และจบกันที่ราคาเท่าไหร่ครับ มาเริ่มดูเริ่มชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม เริ่มต้นที่ดีไซน์ด้านหน้าครับนี่ไฟตาหกดวงเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ความสว่างไสวมากๆเลยนะครับ ในตอนช่วงเวลากลางคืนอ่านี่ครับ ด้านหน้าดีไซน์มาแบบว่าทันสมัยไม่มีตกยุคอย่างแน่นอนครับ มาต่อที่ด้านข้างนี่สีเดิมนะครับ สีเดิมๆรอบคันครับผมล้อแม็กครับได้เดิมศูนย์ยางเปลี่ยนใหม่แล้วใช้งานกันยาวๆครับ กระจกข้างจะเป็นสีดำเงาครับผมมือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะอ่าและขาดไม่ได้ครับแผ่นเพลทปียี่สิบเอ็ดครับ นี่เบาะเขาดีไซน์มารูปแบบใหม่ครับ จะเป็นงานหนังตัดกับงานผ้านี่สวยๆเลยนะครับ เบาะทุกลูกงานเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็สวยเหมือนกันหมดทุกลูกนะครับ ก่อนที่จะดูเบาะก่อนที่จะดูเบาะดูราคาก่อน สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ รถปียี่สิบเอ็ดเจ้าของเดียวจากป้ายแดงอีกด้วย อ่ะโอเคถ้าขออนุญาตเอานี้ออกก่อน ที่นั่งด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะครับผม อารมณ์เหมือนไม่ค่อยได้แบบมีผู้โดยสารได้มานั่งเลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านฝาท้ายครับคันนี้ก็คือได้เป็นตัวสี่ประตูเนี่ยฝาท้ายอาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นมากนะครับ แต่ก็มีพื้นที่ในการใส่ของค่อนข้างเยอะ สามารถเปิดฝาท้ายได้จากด้านในหรือเปิดได้ที่รีโมทครับ นี่เป็นไงแอคเลย มีกล้องถอย นี่โอเคครับ นี่ครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะครับ เก็บของวางกระเป๋าทุกอย่างนะครับ ตอบโจทย์ ชุดเติมลมชุดป่าอย่างเบื้องต้นครับ มีมาครบเลย โอเค ไปเดี๋ยวไปดูออปชันด้านในกันครับ ว่ารุ่นสปอร์ตได้อะไรมาบ้าง อ่ะนี่ครับภายใน มันก็กว้างนะครับ กว้างพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่เรียบร้อยครับ ติดเครื่องแล้ว เลขไมล์หนึ่งแสนโลครับทุกท่าน ถ้านับตามปีก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป ถ่ายของเหลวจากทาง KRsmartCar ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ได้พวงมาลัยนี่ครับ หุ้มหนังแท้จากโรงงานสภาพสวยเลย นี่ไม่มีฉีกขาดตรงไหนเลยนะครับ ระบบมัลติฟังก์ชันมีสองข้างครับผม และสุดพิเศษครับรุ่นนี้เอ่อเขาให้ความปลอดภัยนะครับ คือถุงลมนิรภัยเนี่ยให้มาถึงเก้าลูกด้วยกันครับ จอเป็นจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนี่มีโหมดต่างๆให้ได้เลือกนะครับ แล้วก็มีเป็นกล้องถอยพร้อมเส้นกะระยะแสดงผลแบบนี้ชัดเจนนะครับ ระบบแอร์ปรับ manual ได้ปรับ auto ได้เลือกอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยนี่ครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับได้เกียร์โหมด S โหมด B นี่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านคอนโซลครับ สะอาดเอี่ยมอ่องนี่ไร้ริ้วรอยนะครับร่องรอยขูดขีดไม่มีมาเลยครับเกียร์ด้านนี้ครับมีกระเป๋าสมุดคู่มือมาเรียบร้อยอ่ะและในส่วนด้านบนครับฝ้าเพดาน ไร้ริ้วรอยการเจิมมาเลยนะครับคันนี้ก็ออกไปแล้วเอาไปเจิมใหม่เองได้เลยนะครับเพราะว่าเราชาวพุทธทุกคนนะครับผมต้องเจิมรถแต่คันนี้เขายังไม่ได้เจิมมานั่นเองครับอ่ะเดี๋ยว ไปดูด้านข้างฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ อ่าเชิญตากล้องลงมาได้เลยครับผม อ่ะแล้วก็นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวไล่ดูฝั่งนี้ไป นี่ครับสีสวยๆนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็เนี่ยครับพวกตามแผงประตูพวกนี้ก็คือเก็บ detail มาหมดเลยนะครับผมเป็นงานหนังแล้วก็จะเป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับ โอเคมาต่อที่เครื่องยนต์ครับทุกท่าน จำราคากันมาด้วยนะครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม มาครับมาดูเครื่องยนต์กัน แล้วเราเราให้ส่วนลดเท่าไหร่นะ สี่หมื่น
สี่ร้อย
โอ้โหลดสี่ร้อยพอวันนี้ไม่ลดละสี่หมื่นอ่ะเครื่องยนต์ครับ สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีครับ วี วี ที ไอ อี นวัตกรรมรุ่นใหม่แห่งโลกอนาคตในการประหยัดน้ำมันโอ้โห ในในโบรชัวร์ไม่มีนะ <laughs> นี่พูดเอง <laughs> นะครับก็น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มทุกอย่างนะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะรับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนครับและให้ดูไฟ ปกติแล้วนะรีโวตัวใหม่ยาริสตัวใหม่ขาไฟตัวนี้ชอบหักชอบแตกใช่ไหมคันนี้ไม่แตกไม่หักเลยนี่ เป็นไงครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านรับประกันหลังการขายนะเครื่องเกียร์นะครับทุกอย่างรับประกันให้หมดเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับก็ฝากกันไปด้วยครับผมกับ Yaris ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไว้ด้วยนะครับผมแต่ราคา สี่แสนส สองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ครับลดเลยทันที สี่หมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยครับที่ KR SmartCar หรือแอดไลน์มาได้เลยที่ แอท เค อาร์ Smart Car ครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผม และในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ